สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ พี่น้องเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ อยู่ที่บ้านสวนนะคะ เจ๊ตังคนผู้ไทย เจ๊ตังพารวยนะคะ แล้วก็แนวทางโชคลาภนะคะ ป๊าดพี่น้อง ตำลาวแหม ที่แรกเจ๊ตังบอกว่าเห็นเป็นเลข 4 แม่นบ่ เป็นเลข 4 457 ที่แรกเห็นเป็นเลข 4 FC คอมเมนต์มาเจ๊ตังนะบอกถูกตั้งแต่ครั้งแรกแล้วว่าซั่น ว่าเห็นเป็นเลข 4 นะมันถูกแล้วว่าซั่น บ่น่าเปลี่ยนเป็นเลข 1 เลยว่าซั่นนะคะ เจ๊ตังก็เลยเอามาเบิ่งใหม่เมื่อเช้า ก็ไปเบิ่งในรูป มันเป็นเลข 4 อีหลีพี่น้อง แต่ว่าเฮาสะเพร่านะคะ สะเพร่า แบบว่ามันจะเป็นลางๆเลข 4 เดี๋ยวจะให้ FC เบิ่งนะคะ 457 ตัวเลขที่ถูกต้องมันเป็น 457 นะคะ เจ๊ตังเจ้าคือมักตำแท้ ตำหยังมื้อนี้ <laughs> สวัสดีคุณกระติบ มื้อนี้สิเอาตำลาวคือเก่าพี่น้อง สิขอเพิ่นต่องวดเลยนะคะ สำหรับมื้อนี้เนาะ เพราะว่าเจ๊ตังเสียใจอยู่เมื่อวานนี่ เสียใจแฮงๆ เห็นเป็นเลข 4 มาเปลี่ยนนำอันหลายคนว่าเลข 1 ก็เลยเอาเลข 1 แต่ว่าเจ้าของก็บ่ได้ซื้อเด้พี่น้อง บ่ได้ซื้อเป็นเลขไอ้ 4 นะ ก็เอาอยู่ เอาเป็นเลข 1 15 17 15 17 57 จังซี่แหม ก็เลยบ่หมาน แต่ว่า FC บางท่านเพิ่นอาจจะเอา 4 ก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นเนาะ เฮาต้องเชื่อสายตาตัวเองบัดนี้พี่น้องนะคะ เจ๊ตังพลาดแล้ว ความจริงเพิ่นให้ต่องวด เดี๋ยวสิพา FC ไปเบิ่งใหม่ ถ้าผู้ใดเข้ามาเห็นเนี่ย ให้คอมเมนต์แน่ว่ามันสิได้ตัวใดนะคะ ได้ตัวไหน ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะคะ เดี๋ยวภาพชัดมาเนาะ ใครเข้ามาแล้วคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ ว่าภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่า เดี๋ยวแอดปรับกล้องก็เด้อ มัน เดี๋ยวดูให้หน่อยนะ ว่าภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่า พี่น้อง พี่น้อง 4 คักๆนี่แหละ FC ว่าบ่แม่นเลข 1 เด้อ เจ๊ตังว่าซั่น เดี๋ยวให้ FC เบิ่งไกลๆก่อนนะคะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
เอา หนูบอ อ๋อ หนาวบอ อยู่ กทม. เย็นๆ อ๋อ มื้อนี้บ่หนาวจ้ะ วันนี้อากาศไม่หนาว สวัสดีคุณเกรียงศักดิ์ สวัสดีคุณกุ้งนา พี่น้อง หมู่เจ้าเห็นเหรอ หมู่เจ้าจังคอมเมนต์ซอยข่อยหน่อยเด้อ ว่าหมู่เจ้าเห็นเป็นตัวใด เบิ่งข่อยเอาผลไม้ง่ายมาอยู่พี้ก่อน พอดีว่าสิเอาให้หมู่เจ้าเบิ่งแบบชัดๆ ชัดๆนะคะ โอ้ย ข่อยก็งึดอยู่ดอก งึดว่าเจ้าของเปลี่ยนเลขนะ บ่เชื่อสายตาตัวเองเนาะ เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน เอาตะกร้าออกก่อนนะคะ ขอปู่ใหม่แล้วมื้อนี้พี่น้อง จุดธูปบอกปู่กันเนาะ เดี๋ยวจะจุดธูปบอกปู่ก่อนนะคะ เดี๋ยวนะ FC ถ้าใครเห็นแล้วนี่ ใครเข้ามาคอมเมนต์ให้หน่อยนะ นี่ ท่านผู้ชม จะให้ดูอันนี้แหละ ที่จะให้ดูน่ะ มันสี่แท้ๆ FC กับว่า สี่นะเจ๊ตังมาสั่น โอ้ มาเบิงแม่นอีหลีพี่น้อง เดี๋ยวให้ FC ดู มันจะเป็นเงาๆ นิดนึงเนาะ ท่านผู้ชม ช่วยดูแล้วก็คอมเมนต์มาให้หน่อย มันเลข 1 หรือเลข 4 ใครที่อยู่ในคลิปนะคะ ช่วยคอมเมนต์มาให้หน่อย ว่าเป็นเลข 1 หรือเลข 4 เดี๋ยวเราจะจุดธูปขอต่องวดกันไปเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะ เจ๊ตังจะขอต่องวดเป็นตำลาว FC คอมเมนต์มาบอกนะ เมื่อวานนี้ เจ๊ตังเห็นตั้งแต่ครั้งแรกนะ บอกว่าเป็นเลข 4 มันใช่แล้ว 457 แต่หลายๆ คนก็เห็นเป็นเลข 1 ก็เลยเยมาทาง 1 เลยนะคะ วันนี้เราขอต่องวดไปเลยเนาะ ตำลาวเนาะ เอาเด้อปู่ เสียใจแฮง เสียใจมาก ใครเห็นเป็นตัวไหนคอมเมนต์มา เดี๋ยวแอดจะจุดธูปก่อน ลมแรงนะนี่ จุดได้บ่เนาะบาดนี้ โอ้ ต้องจุดธูปไม่หายซะแล้วพี่น้อง เดี๋ยวขอจุดธูปก่อน ขอจุดธูปก่อน ใครเห็นเป็นตัวไหนลองคอมเมนต์มานะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมานี่เราพลาดเลย นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กายะ วาจา จิตตัง อะหัง วันทา นาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อะหัง วันทา นาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อะหัง วันทา นาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ ทุติยัมปิ กายะ วาจา จิตตัง อะหัง วันทา นาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ ตติยัมปิ กายะ วาจา จิตตัง อะหัง วันทา นาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ เมตตัญจามหาลาโภ ปิโย นาคาคันธปริตตัง สาธุ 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 ปู่เอ้ย ขอต่องวดเด้อ ลูกกระปึกคักเนาะ ให้ 457 แท้ๆ บอกแล้วว่าเป็น 4 ยังเปลี่ยนเป็น 1 ลูกนี่แหละ ขอโทษเอฟซีหลายๆ เด้อพี่น้อง สิเบิ่งใหม่ชัดๆ มื้อนี้แหละ ขอเบิ่งใหม่ชัดๆ เด้อปู่เด้อ ขอปิงปองคือเก่า ขอปิงปองเหมือนเดิม แล้วก็จะขอจับธูปเหมือนเดิม จุดธูปเหมือนเดิม เดี๋ยววันนี้ขอจุดธูปก่อนเนาะ ขอจุดธูปก่อนเลยมื้อนี้ ขอสามตัวแตกเด้อปู่เด้อ ขอเป็นตำลาวพัฒนา ผู้ใดเข้ามาให้โชคให้หมานสุขุสุขคนค่ะ 151 นี่ มันไม่เป็นอย่างนี้ไง แต่ว่ามันจะเป็นลางๆ ไงพี่น้อง หลายๆ คนก็ว่าเบิ่งแบบอาจจะมองไม่ชัดเนาะในกล้องเนาะ ก็เลยพากันว่า 1 ก็เลย 1 ตาม นั่นเห็นไหม คุณไฮบอกว่า 457 ตัว 457 มันเป็นเลขเดิมที่ออกไปเมื่อวานนี้นะคะ มาดูมันก็เป็น 457 มันไม่ใช่ 1 ท่านผู้ชม แต่ว่ามันก็มองได้สองทาง แต่ว่าถ้าดูด้วยตาเปล่านี่มันจะเป็นเงาเลข 4 แต่มันจะไปชัดไอตัวขอบ 4 ตัวขอบไอเลข 4 แต่ขอบแหลมๆ มันไม่ค่อยชัด มันเป็นลางๆ เอาเป็นว่า เอาวันนี้แล้วกันเนาะ วันนี้เป็นตำลาวในวันที่ 10 เนาะ เป็นวันที่ 10 นะคะ อ่ะ เดี๋ยวรอลุ้นไปด้วยกัน เมื่อกี้คุณกุ้งนางบอกว่าเอาใหม่ ขอแตกสามตัวเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ ขอให้แตกสามตัว แตกสามตัวเด้อปู่ 10 บ้านซาหาบ้านลือ ใครเข้ามาช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แอดหน่อยนะคะ ผู้ใดเข้ามาซอยเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อพี่น้องนะคะ ใครยังไม่แชร์ช่วยแชร์ให้หน่อยนะคะ อ่ะ ตัวแรกมาแล้วจ้า ตัวแรกมาแล้วค่ะ ได้ตัวใดพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ ตัวแรกกล้องนี้ชัดมากเลยนะเลข4เพราะว่าลักษณะเราเอียงข้างเนาะมันก็เลยแบบอาจจะไม่ชัดทุกกล้องตอนนี้มันมีอยู่4กล้องนะคะที่เรียงกัน ใครเห็นเป็น457ไหม FC มาคอมเมนต์ว่าเจ๊ตัง457จะได้เด้อแต่แม่นความ FC เลย มั่นใจว่าเป็น4แล้วเฮ้าไปยังไปเปลี่ยนเป็น1เสียเนาะพี่น้องเนาะ ตัวแรกมาแล้ว3แน่นอน ตัวแรกมาแล้วค่ะ เอาใหม่คอมเมนต์ท่านผู้ชม คอมเมนต์เลยค่ะ ตัวแรก เลขอะไรคอมเมนต์หน่อย แม่นเลข3ป่ะพี่น้อง ใครเห็นเป็นตัวไหนคอมเมนต์หน่อยค่ะ แม่นบ่เนาะบาทเนี่ย3เนาะ3ใช่ไหมคะ ตำลาวนะพี่น้องลาวต่องวดนะคะ ลาวต่องวดนะคะ ใครเข้ามาคอมเมนต์เลยลาวต่องวดจ้า ใครเห็นเป็นตัวไหนลองคอมเมนต์มาดูนะคะว่าจะสายตาตรงกันไหม เห็นเป็นตัวไหนลองคอมเมนต์มาดูนะคะท่านผู้ชม ว่าเราจะเห็นตรงกันหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวต้องกลางแล้วตัวไหนคะท่านผู้ชม เห็นไหมเห็นไหมเห็นเป็นตัวไหนคอมเมนต์มา นี่ เลขหนึ่งมันจะเป็นหัวอย่างนี้ เขาถึงว่าเลขหนึ่งพี่น้อง นี่ ถ้าเป็นเลขหนึ่งมันจะเป็นหัวอย่างนี้ เห็นไหม คราวก่อนมันไม่เป็นหัวเห็นไหม อันนี้หนึ่งแน่นอนนี่ 371 371ค่ะ FC ถ้าเลขหนึ่งมันจะเป็นหัวอย่างนี้นะคะ แม่นบอพี่น้องว่า อันนี้นะไม่ใช่สีแน่นอน อันนี้นะหนึ่งเป๊ะเลย มันจะต่างกับข้างบนลิบลับเลยนะท่านผู้ชม โอ้ยพี่น้อง เป็นจังไดป่านนี่ 371 371ใครเห็นเป็นตัวไหนลองคอมเมนต์มา 371เห็นไหม อันนี้มันหนึ่งชัดเลย เห็นไหมข้างบนอ่ะ ไอ้ที่เป็นเลขสี่น่ะ มันต่างกัน มันไม่ใช่เลขสี่ เอ้ย มันไม่ใช่เลขหนึ่ง มันเป็นเลขสี่ อันนี้ลาวพัฒนาค่ะ ลาวพัฒนาวันที่ 10นะคะ เนาะ สรุปนะคะ 371เดี๋ยวแอดจะไปจับปิงปองทีนี้น่ะ โอเคนะคะ สรุปตัวเลขตามนี้นะคะ ใครเห็นแคปหน้าจอไว้นะคะ ใครดูไม่ทันก็ไปดูในคลิปได้นะคะ เดี๋ยวแอดจะจับปิงปองก่อน เดี๋ยวขอจับปิงปองก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นตัวเลขจับปิงปองกัน จะได้ตัวไหน เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนด้วยพี่น้อง ขอตั้งกล้องก่อนจ้าท่านผู้ชม เพราะว่า เอาตรงนี้เนาะ สวัสดี FC นะคะสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ใครเข้ามานะคะ เลขธูปของเรานะคะ ก็คือได้ 371งวดที่แล้วปู่ให้ 457นะ แต่เรามองไปอีกตัวหนึ่งมันเลยไม่ใช่นะคะ เราเลยไม่ถูก แต่ก็อาจจะมีบางคนที่เขาบอกที่เจ๊ตังพูดไปครั้งแรกว่า4พูดไปครั้งแรกว่า4นะคะ แต่มันจะเป็นลางๆไอ้ข้างๆเนี้ย แต่ล่าสุดวันนี้เราจุดของวันที่10ได้371ชัดมากเลขหนึ่ง เดี๋ยวอันนี้เราจะขอปิงปองต่อ มาแล้วจ้า ไม่ได้ถ่าย เลข 9ค่ะท่านผู้ชม เลข 9นะคะ 9ค่ะ เอาแค่2ตัวเท่านั้นนะคะ 3ตัวบน2ตัวล่าง 4พี่น้อง 94นะคะ เป็น 94นะคะ อ่ะ สำหรับตัวเลขนะคะ ได้มาแล้ว 94ค่ะท่านผู้ชมนะคะ สรุปจะเป็นตัวเลข 94นะคะ โอเค ตัวเลขนะคะก็คือ สรุปตัวเลขเนาะ ได้ 94ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์กดอะไรกดแชร์นะคะ ก็ตัวเลขปิงปองเป็น 94นะคะสำหรับเลขทูบนะคะ 371 371ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะเฮงๆปังๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไลฟ์หน้าเด้อพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ